เอาละครับ ก็มาอยู่กับผมซอลบาโคสบราฮอนะครับผม วันนี้ผมจะมา รีวิวผลน้ำแข็งนะครับเดี๋ยวแป๊บแป๊บนึง รีก่อนแป๊บนึง นะฮะ เออ ปิดชื่อก่อนเลย อัพโบ จะมารีผลโอ้ยรีผลอะไรล่ะ รีวิวผลนะครับผม อ่า นี่ครับ น้ำแข็ง V สอง นะฮะโอ้โหว่ะสุดยอดไปเลยป่ะ แล้วก็มาเริ่มเลยนะครับผม เอาละครับก็สวัสดีครับผมอยู่อยู่กับผม <laughs> อยู่ผมนะครับผมเซราฮอลนะครับอ่าวันนี้ผมก็จะมา roleplay เป็น อาร์ โอ คิจินะครับผม อ่าใครจะพูดใครจะเรียก อาร์ โอ คิงิก็ได้นะครับแต่ผมชื่อเรียก อาร์ โอ คิจินะฮะ หรือว่า นะครับผม ลุงแข็งของเรานั่นเอง ไม่ได้แข็งแค่ ไม่ได้แข็งแค่ตัวนะครับผมไม่นั่นก็แข็งนะครับ น้ำแข็งไงฮะโอ้โหเล่นทำไมเล่นทำไม อ่าแล้วก็มาดู skill กันเลยดีกว่านะครับเวลตันนะครับผม เวลตันสามร้อยนะฮะ ท่าแรกนะครับผม อ่าจะเป็นการกระทืบพื้นนะครับผมขึ้นมาเป็นน้ำแข็งเลยโอ้โห skill มันสวยมากเลยนะ เออพอเป็น V สอง แล้ว skill โคตรสวยเลยนะผมว่า แล้วก็มีหอกนะครับสามง่ามน้ำแข็งนี่ลืมลืมพูดไปนี่ สามง่าม นะครับ skill ที่สองนะครับเฮ้ยเปลี่ยนภาษา จะพิมพ์ทำไม ก็จะเป็นท่าควงสว่านนะครับผม สว่านน้ำแข็งเลยนะ ถ้าโดนศัตรูก็ เรียบร้อยครับผมโดนแช่นะฮะ รัวๆแล้วก็ step สุดท้ายมันก็จะเหวี่ยงศัตรูให้กระเด็นครับ นะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หามันจะหาศัตรูไม่ค่อยเจอนะเวลาใช้ท่านี้ อ่าถ้าต่อไปจะเป็นท่านี้นะครับผม ชี้ตามเมาส์เลยนะฮะนี่ก็ประมาณนี้เลย ก็จะเป็นท่านี่ครับผมโปรยน้ำแข็งนะฮะ น้ำแข็งโปรยปลาย นี่แล้วก็จะมีก้อนใหญ่ลงมานะครับผมทำ damage ห้าสิบหรือหกสิบนั่นแหละประมาณนะครับเอ้ย อีเบคอน อย่ามาหาข้า ข้ากำลังรีวิวท่า นี่ครับท่าสุดเอ้ยเรามารีวิวท่าเคลื่อนที่กันก่อนเลยดีกว่า นี่ครับท่านี้ก็จะเป็นท่าเคลื่อนที่นะครับผมนี่ <laughs> ขอโทษนะครับเด็กใหม่นะนี่ครับแล้วก็โชว์เลย skill นี่ จะเป็นการสแลสเก็ตนะครับผมสเก็ตไอไอสเก็ตนะฮะ ทำ damage หนึ่งจุดหนึ่งนะครับผมเมื่อกี้ เอาเราจะโดนเราจะโดนเราจะโดนล่อแล้วนะครับ ดูซิว่าจะโดนล่อหรือเปล่า โอ้ ไม่ไม่ดูแล้วครับ นี่ครับท่า ultimate นะครับผมผมจะเรียกว่า ultimate นะท่าสี่ก็ได้ ท่าสี่จะเป็นการนะครับผมนี่ จะเป็นอมตะนะครับในเวลาใช้ท่านี้นะครับผม แล้วก็ ระเบิดครับผม นานมาก โอ้ยแล้ว map ก็จะเป็นนี่ฮะ โดนเหมือนแช่แข็งนะครับผมโอ้ยชิบหายแล้วเกียร์ห้าโอ้ โดนเกียร์เฮ้ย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  เฮ้ยอื้อหือ เฮ้ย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  อย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่ง อือหือ โอ้โห ตัด เอา เอา โดนดีเงี้ยโดนดี วาย แต่มาครับผมโดนท่าโดน skill น้ำแข็งผม bug เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แหละครับไม่มีหาอะไรแล้ว